กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้อง หนทางบ่อยากสิเว้าพี่น้องเอ้ยหนทาง เปื้อนแฮง ป้าวรถเขาเจ้าค่าพี่น้อง สิมาค่าต้นหนาเฮือนแท้นี่ หนทางพี่น้องเอ้ย กลัวฮอดอันแค่ดำหน้าใส่ก็ได้ เอาแล้ววิโก้บ่ให้มาดึงนะ แล้ววิโก้ได้มาดึง มาเถอะพี่น้อง รถค่าพี่น้องเอ้ย หนทางบ่เป็นตาเอา หนทางมันดีโพด หนทางดีเกินหนทางน่ะไปสะดวกไวเกิน เด็กน้อยเต็มเลย เต็มโหลดพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเต็มโหลดเลย แม่พวกป้าดรถเขาเจ้าค่าโพดโพเนาะ <coughs> แม่ขึ้นจบดี ขึ้นจบดีพี่น้องเอ้ย ส่วนส่วนจ้าบ่ ตดค่ะโอ้ยหนทางโพดโพ ดำหน้าใส่ก็ได้เลยบ่อยากสิว่า หนทางก็ได้ พี่น้องเขาเจ้าหากมาแต่โรงเรียน สังเกตหนทาง
จ๊ะเอ๋พี่น้อง มาพ้อ <laughs> จี่กะปูบัดนี้ หลังจากที่ไปเบิ่งรถคาแล้วก็มาจี่กะปูบัดนี้ ปิ้งกะปูพี่น้อง หน้าตาเหลืองอร่าม หอม เป็นตาจ้ำแท้เด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากกิน ปิ้งกะปูนาพี่น้อง สดๆจากไหนา ก็บ่สดปานใดแล้วมาค้างไว้คืนหนึ่ง <laughs> เอามาแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปสอนกุ้งสอนซิวแล้วก็ได้กะปูพร้อม ได้กะปูมาค้างไว้แล้วก็มื้อนี้ก็ถือโอกาส ปิ้ง เอาไปจ้ำกับข้าว คำข้าวจ้ำเป๊ะเป๊ะเป๊ะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่นะ สุดยอดเลยอาหารบ้านนอกบ้านนา นั่นก็คือปิ้งกะปู หอมหอมเลยนี่ คันยามนี้มันสิหอมมันสิแซ่บมันสิมัน คันว่ายามดำนามันก็สิบ่บ่แซ่บปานใดเนาะเพราะว่า มันบ่แซ่บเลยนะ <laughs> คันยามดำนามันสิบ่มันเนาะมันสิจืดๆรสชาติมันคันยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่ มันสิแซ่บได้เริ่มแซ่บเริ่มเริ่มแซ่บเดือนเดือนเก้าเดือนสิบนี่เริ่มเริ่มแซ่บแล้วกะปูนี่เริ่มมัน เดือนเก้าเดือนสิบไปนี่ มันไปเรื่อยๆยามหนาวนี่แฮ่งแฮ่งแซ่บแฮ่งมันกะปู มันสิไข่ได้บัดนี้ โอ้ยมันสิอั่น เออมันไข่หั้นแหละ มันสิมัน ข้าวเหนียวจ้ำบัดนี้โอ้ยแซ่บ ผู้ใดได้เคยกินจี้กะปู ผู้ใดบ่เคยกินจี้กะปูมาเด้อ อันปิ้งนะบ่แม่นจี้เว้าผิด ผู้ใดบ่เคยกินปิ้งกะปูมามามาพี่น้อง ปิ้งไว้กินแลงนี่กะ มื้อแลงบ่มีแนวกินจักสิกินกับหยัง ก็เลยปิ้งกะปูไว้มื้อแลงนี่ก็ คำข้าวจ้ำเลยกินแบบง่ายๆสบายสบาย แซ่บ เมื่อกี้นี้เราก็ไปซุกรถซะเขาเจ้าพี่น้องรถคา ขึ้นแล้วเขาเจ้าเอารถมาดึง ตอนแรกเราก็ไปยู้ซอยเขาเจ้าเนาะรถคา ถือส่วนถือเสียมไปขุด ยู้ซอยเขาเจ้ามันก็บ่ขึ้นจนเมื่อย ก็เลยมาซะมาเรือนบัดนี้ บัดแล้วเขาเจ้าเอารถมาดึงขึ้น จั่งได้ขึ้น นี่กำลังเหลืองๆพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มเหลืองแล้วทั้งพื้นมัน ทั้งเทิงนี่สุกแล้วนี่ยังทั้งพื้น ทั้งพื้นยังขาวอยู่ ปิ้งสุกนี่ก็ เตรียมรับประทานได้เลย รับประทานอาหารแลงจี่กะปู หอมเด้พี่น้องเอ้ย
รถไปให้เขาพี่น้องเอ้ย ทางหน้าบ้านมาเป็นตาเอา แน่ มาแต่ไส ไปยังอะนะ เออ อากาศยามค่ำๆพี่น้อง ตอนนี้กันเนาะ เมนูเฮากับพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้กินแรงใส่น่องงัวเด้อพี่น้อง เออใส่น่องแบ้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่น่องแบ้ใครเคย คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ใส่น้องแบ้หรือว่าน้องแพะ
นี่ก็ได้กินครั้งแรก
ใส่หอยใส่กระปูแล้วก็ใส่น้องแพะด้วย คือกระปูดองเออบ่แม่นกระปูดองกระปูเน่า กระปูยังบ่ได้เน่าดอกพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็แกงหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อใส่น่องงัวแน่เออน่องแพะแน่แล้วก็ หอยเห็ดปวกน้ำเนาะแล้วก็กระปูพี่น้องเอ้ย สามสี่แนวพอแหละอย่างเนาะแกงหน่อไม้ก็ได้ ยานางเขียวๆไอ้เนี่ยหมดยังจื้ออยู่เฮ้ยหมดหมดแดงน้อยจะมันเอามาที่ใส่หมดแดงน้อยนะ
น้องไปขึ้นมันหอมกับปู
ข่อยปิ้งไว้แต่เว้นโพดเนาะ
มันหอมกับปู
อืมหมดแดงน้อย สบายดีพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากพอไอ้คิวเพิ่นกะ เพิ่นกินบ่แล้วเพิ่นแกงหน่อไม้เนาะเพราะว่ากินแต่แกงเฮ็ดแกงหน่อไม้แล้วเพิ่นก็เลยไปต้มมาม่าปลาลุงเอ้ย ของข้ามกินได้แต่บ้านป่าก็เคยกินแต่แกงหน่อไม้ มักกินแกงหน่อไม้ อืม มาเด้อมากินนำกันเด้อ แซ่บเลยทำไมยำแรง อืมอืม นั่งลง สบายดีปะลุงไหนไว้สบายดีปะลุงไหม สบายดีปะลุงไหม กินข้าว ถ้าพอให้เคี้ยวพอให้เคี้ยวยังแป้ต้มมาม่า กระปูนี่ก็มันมันแต่ปะลุงไง ผมมียังกินแต่มีแต่กระปูกับแกงหน่อไม้ น้องข้าวว่าสิไปหาเห็ดอยู่ สิไปหาเห็ดแต่จักมันเบิดหรือยังเลยนะ อืมเสียงดังเหรอ อยากนอนบ่อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้ว ไหน ยังไงปิดพัดลม สิฮอดวันเกิดได้คิวอีกแล้วปะลุงเอ้ยวันที่เจ็ดเนาะวันที่เจ็ดตุลา วันที่เจ็ดวันเกิดได้คิวแล้วอือหือ อีก อีกสองวันวันเกิดได้คิวแล้วปะลุงอะ วันครบรอบไอคิวได้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเต็มเต็ม ฮะ กินมากินมากินเล่นกินมากระปูน กินมา กินมาลูก กินบ่กระปูนี่กินบ่เนาะ โอ้ กินบ่โหแน่ อืม กินมา นั่งลงตีบักหลากันนั่งลงตีลูก เออคนเก่งนี่นี่นี่ นี่ อืม อืม มันใส่ห้อยจูบนำปลาลงไงแกงหน่อไม้ หญ้ามันแกง น้องคำตำข้าวเบื่อให้เพิ่น ยังลูกอืม อืม พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้ครั้งแรกน้องคำเคยกิน <laughs> บ่เคยกินจ้าเถื่อ มาเบิ่งน้ำกัน ใส่น่องแพะ บ้านเขาเจ้าเคยใส่จังเนาะบ้านน้องคำบ่เคย คอมเมนต์มาหน่อยเด้อผู้ใดแกงหน่อไม้ใส่ใส่น่องงัวหรือว่า เคยใส่จ้ะ กระดูกงัว กระดูกหมูเนื้อหมู อึ่ง แต่ว่าอยู่ในเพิ่นใส่เฮากับเหงือดอยู่เฮาก็แปลกอยู่อ่ะ ใส่เฮาน่องงัวเนาะเออน่องอัน น่องแพะ เนี่ยลูก อืมนั่นนะอืม อยู่กับซักยาวัคซีนแล้วเจ็บขา อืม อืมอืม อืมอืม แม่ อืม เอาอืม เอ็มไปลงมากินข้าวน้ำมันคำได้ไหม แต่ว่า ลงมากินข้าวน้ำคิวเด้อ ลงไปลงมาเนาะ เมื่อนี่ย่าเพิ่นมาอยู่พี่น้องเอ้ย ย่าเพิ่นเพิ่นไปเฮือนเพิ่นแล้ว เพิ่นเที่ยวมานอนนะบางมื้อเพิ่นก็มานอนบางมื้อเพิ่นก็อยู่พุ่น เพิ่นให้กินข้าวลูกสะใภ้เพิ่น แล้วมาพี่ก็กินข้าวน้ำมัน ร้าน ทำร้านไพ่ แล้วเพิ่นกินข้าวน้ำลูกไพ่ ใจกันไปใจกันมา เดี๋ยวเด้อลูก อืมไป อืม เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องข้ามก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจน้องคำเข้ามาในเด้อ ครับขออำลา ขอข่าวกับมาสบายดี เอากันลงลงลืมลืมนางไทยเมย์เด้อลูก แป๊บนึงอีเมย์มานี่ก่อนอันเนี้ย แล้วเลย ไปว่าจะคือแล้วไวแท้ ขอคิวต้มมาม่า
เด้อพี่น้อง
ทำ
ต้มมาม่าพี่น้องเอ้ยนี่
แม่นต้มมาม่าเออไวเลย
ต้มมาม่า จะสิกินกับหยังมีน่ากิน กระปูกะ
มันเกาะไปกับปูกันเลยมันจะเน่า
กระปูกะจำคำเดียวกับเบิดตัวหนึ่ง
มันบดสดนะ
มัน
มาที่ครับปิ้งไว้แต่เมื่อวาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอคิว อืม
อืมแซ่บ ปู ปิ้งแหงพวก
ปิ้งแหนมบ่
ปิ้งแหงพวก
แม่น น้ำมันบ่มีไปเลย
ปิ้งแหงอยู่มันนำสีเจ้า
อืม
นี่กระดูก นี่โค้ง